ครับก็มาดูวิธีการใช้งาน Automator นะครับในการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็ลดขนาดรูปภาพกันนะครับ ใน Mac เนี่ย Automator เขาก็จะมีรูปร่างไอคอนมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมา เลือก Workflow ครับสำหรับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น action สำเร็จรูปนะครับ ซึ่งถ้าเกี่ยวกับภาพเนี่ยเขาก็จะอยู่แถวนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น action ที่เกี่ยวกับรูปนะครับ ที่เราจะใช้งานก็จะมี Scale Image นะครับ ตรงนี้ใช้ลดขนาดภาพหรือว่าคันจำนวนเยอะๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะถามว่าจะให้เหลือไฟล์ต้นฉบับไว้ไหมนะครับ Original Art Preserve ตรงนี้ ผมก็โอเคจะได้เห็นภาพชัดๆก็คือให้เหลือก็คือกด Add นะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือมาที่ถ้าจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เนี่ยก็จะอยู่ในไฟล์ and folder นะครับ เป็น action ที่ตรงนี้นะครับ rename file folder item นะครับตรงนี้ผมไม่ต้อง add นะครับ เพราะว่าเรา copy มาตั้งแต่แรกแล้ว โอเค หลายท่านอาจจะยังงงๆนะครับ ลองดูไปก่อน นี่คือไฟล์ที่จะผมจะใช้ในการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ย่อขนาดลงนิดหน่อยนะครับ คือผมก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ แล้วก็จะไปโพสต์ลงที่บล็อกก็มีจำนวน ยี่สิบ ไฟล์นะครับ คือถ้ามานั่งเปลี่ยนเนี่ยคงเหนื่อยนะครับ ก็ลากเขาเข้าไป วิธีการทำงานของเขาก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็คือเขาจะทำงานเป็น step โดยเราที่เราแบบออกแบบ step ก็ขึ้นมา นี่อย่างนี้ก็คือ step หนึ่งก็คือ get specific folder item นะครับ ก็คือไฟล์ไหนบ้างที่จะให้ฉันกระทำ ไม่รู้อธิบายอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่านะครับ อันที่สองก็คือให้ copy ไฟล์พวกนี้มาไว้ที่ คือโดย default ของโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็น desktop นะครับ ผมก็ Create ใหม่นะครับ เลือก Other ตรงนี้แล้วก็ ว่าจะเลือก Desktop แล้วก็ New Folder เป็น Rename Resize แล้วกัน นะครับ โอเค จากนั้นก็ choose ไป นะครับ คราวนี้เนี่ยเขามันเขาโปรแกรมก็จะถาม step ที่ สาม ว่าเป็น scale image อันนี้จะมี สอง option ให้เลือกครับ เป็น percentage แล้วก็เป็น to จะให้ scale to size ไหนนะครับ ก็คือ สอง อันนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่า to size เนี่ยก็คือ อาจจะจับด้านยาวขึ้นมา ว่าอยากให้ด้านยาวอะครับของรูปไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่นะครับ หรือว่า เป็น percentage ของรูปทั้งหมด ผมอาจจะเลือกตรงนี้เป็น แปดสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยฮะ จริงก็เลือกตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เหมาะสำหรับโพสต์ลงแบบแต่ผมอยากได้สัก ห้าร้อยห้าสิบแล้วกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่เรา มัน at time or date เนี่ยมันก็คือ rename folder item ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าลากมาเราอาจจะงงก็คือตัวที่จะใช้เปลี่ยนชื่อเนี่ยอยู่ที่ที่ make sequential ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมี option ให้เลือก ผมก็เลือกแบบ ใช้ชื่อใหม่ไปเลย new name ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชื่อที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ option ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับ มันจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ ถ้าเปลี่ยน option เหล่านี้เนี่ย ตัวอย่างก็จะเปลี่ยนตามนะครับ นี่ก็คือให้ใส่เลขไหม ใส่เลข ก่อนรูปหรือว่าหลังรูปนะครับ ผมให้เริ่มที่ ให้เริ่มที่เท่าไหร่ เริ่มที่ สิบ ก็ได้ นะครับ ภาพต่อไปก็เป็น สิบ ชื่อตรงนี้แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ระหว่างตัวเลขกับ ชื่อเนี่ยจะให้เนี่ยครับ separate by นี่ก็คือตัวนี้นะครับ จะให้คั่นด้วยอะไรนะครับ คั่นด้วย space bar underscore หรือว่าต่อกันไปเลยก็ได้ ผมเอา space bar ละ space นะครับ โทษที โอเค เนี่ยครับ ถ้ามาดู workflow โดยรวมก็คือ หนึ่ง ไฟล์ไหนบ้างที่ต้องการ ที่จะใช้ action นะครับ สอง คือให้ copy ไฟล์เหล่านั้นเนี่ย มาไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือ scale ไฟล์เหล่านี้เนี่ย ด้านยาวให้เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนชื่อไฟล์เหล่านี้เนี่ยเป็นชื่อที่เราต้องการ นะครับ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วก็ กด run ครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็มาดูผลงานกัน นี่คือไฟล์ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ เอ่อ เนี่ยครับ rename resize เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ลองเอาไปประยุกต์ประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนที่มี Mac เนี่ย tool ตัวนี้เนี่ยเป็น tool ที่ยอดเยี่ยมมาก คือไม่ไม่ต้องซื้อแอปเพิ่มก็ทำเรื่องพวกนี้ได้ ลองไปศึกษา action อื่นๆเพิ่มด้วยครับ แล้วก็ถ้ามี action อะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวผมจะลองเขียนลงบล็อกหรือว่าทำวิดีโอให้ดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ